พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ดังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการตั้งปรริญญาพระภิกษุและสามเณร เนื่องในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช 2567 โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานจำนวนเทียนรุ่ง ที่ทรงพระราชอุทิศ พระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัย ตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชา และวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า จบแล้วทรงพระสุราย ทรงเจิมเทียนทุกเล่ม ที่ทรงพระราชอุทิศ ประกอบด้วย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดนิเวศธรรมประวัติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดบรมนิวาส จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธี วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วง บูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสน์ศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสน์ศิลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับยืน ประเคนพัดยศเปรียญแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคและ 6 ประโยค ประจำปี 2567 จำนวน 386 รูป เสร็จแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา แล้วพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็ก ในหัวข้อการปรับตัวประกอบด้วย รางวัลที่ 1 นายธีรวีแพรบัว รางวัลที่ 2 นายสถานันนวรัตน์ และรางวัลที่ 3 ร้อยเอกเทพอรุณภาคสิทธิผล เสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา ตั้งปรริญญาพระภิกษุและสามเณร มีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพระราชพิธีเพื่อพระราชทานพัดยศ แด่พระภิกษุและสามเณร เฉพาะที่สอบได้เปรียญธรรม 3 ประโยค 6 ประโยค และ 9 ประโยค ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม กับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ราชบัณฑิตยสภา จัดประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กด้วย และต่อจากนั้นเวลา 18:13 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายอมัดอาลี เอเจ อัตตมีมี เอกอัครราชทูตรัฐกาตาร์ประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2563 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปเปิดพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติเขตพระนคร เพื่อประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนา และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้ประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก ซึ่งคณะกรรมการสมาคมสภาสากลวิสาขบูชาโลก มีมติให้ประเทศไทย โดยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับภาคีเครือข่ายเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 ในหัวข้อ พุทธวิถี สู่การสร้างความไว้วางใจและความสามัคคี โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจาก 73 ประเทศทั่วโลกประกอบด้วย สมเด็จพระสังฆราชประมุขสงฆ์ผู้นำศาสนา คณะสงฆ์ผู้แทนจากประเทศไทยและพุทธศาสนิกชนกว่า 1,400 รูปคน โดยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 มีกิจกรรมสัมมนาเชิงวิชาการ ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญคือ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และช่วงค่ำของวันนี้ ผู้แทนชาวพุทธจากทั่วโลกได้ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ บริเวณพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคระลึกถึงพระรัตนตรัยถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2567 ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ และสวดพระปริตรหนึ่งจบ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือเป็นทางเป็นธรรม ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้โดยชอบ ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 พฤษภาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store